เส้นทอดราดหน้า เส้นทอดราดกะเพรา ลูกค้าเขาบอกเออพี่ลองลองทำแบบนี้ให้ทานหน่อย บางคนเขามาทานแล้วเห็นเรากำลังทำอยู่เขาบอกอุ้ยเมนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเส้นใหญ่กับไข่ค่ะ ตีด้วยกันแล้วก็ทอด มันก็จะทำให้กรอบคล้ายๆไข่เจียว ลูกค้าบอกว่าสะอาดค่ะ แล้วก็แบบใช้วัตถุดิบดี ก็มีเมนูหลากหลาย เมนูที่แบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อลูกปัดนะคะ เป็นเจ้าของร้านราดหน้าคุณทิพย์หนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ เริ่มทำตอนเรียนปีหนึ่งก็ช่วยแม่ ช่วยไปแล้วก็เรียนไป พอเรียนจบก็มาทำเต็มตัว ใช่ใช่แม่ทำมา เราก็ช่วยมาเรื่อยๆ พอเรียนจบก็มาลงมือทำเอง มันเป็นเหมือนธุรกิจครอบครัวค่ะ แล้วก็เอ่อมามาสานต่อจากแม่ มันไม่มีคนทำต่อแล้วก็มาช่วยกัน มันมันเป็นธุรกิจครอบครัวค่ะพี่ เราก็ทำต่อต่อกันมาเรื่อยๆนะ พอน้าทำก่อนแล้วก็อ่าแม่แล้วก็มาเราอย่างเงี้ย ก็ดัดแปลงดัดแปลงเอาเอง ก็เหมือนว่าชิมเท่าหวานไปแล้วก็ลดจืดไปแล้วก็เติมนู่นเติมนี่ลงไปเอ่อลูกค้าก็ยังแบบ support เราลูกค้าก็ยังแบบตอบรับดีอย่างเงี้ยค่ะใช่ อ่าเป็นเส้นใหญ่แล้วก็กับไข่ค่ะ ตีด้วยกันแล้วก็ทอดคล้ายๆไข่เจียว เกิดขึ้นจากลูกค้าค่ะอ่าลูกค้าก็บอกเออพี่ลองลองทำแบบนี้ให้ทานหน่อย คนแรกเห็นก็อ่ะไปบอกต่อกัน หรือบางคนเขามาทานแล้วเห็นเรากำลังทำอยู่เขาบอกอุ้ยเมนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าราดหน้าผัดซีอิ๊วคั่วไก่แล้วก็พวกข้าวอ่าแล้วก็มีเมนูเป็นเส้นทอดก็คือใช้ใช้กับข้าวตัวเดียวกัน ก็คือเปลี่ยนท็อปปิ้งอย่างเงี้ยค่ะใช่เส้นทอดราดหน้า เส้นทอดราดกะเพราราดพริกเผาหอยลายอย่างเงี้ยค่ะถ้าใครไม่ชอบทานแบบเส้นทอดก็ข้าวใช่แต่ใช้กับข้าวตัวเดียวกันหมดเลย ลูกค้าบอกว่าสะอาดค่ะ แล้วก็แบบใช้วัตถุดิบดี ก็มีเมนูหลากหลาย เมนูที่แบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เส้นทอดอะค่ะเจ็ดสิบแล้วก็พวกกะเพราไข่ดาวก็เจ็ดสิบบาทราดหน้าเส้นทอดก็เจ็ดสิบข้าวถ้าไม่มีไข่ดาวก็ห้าสิบห้า ร้านราดหน้าคุณทิพย์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ อยู่ที่ซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยเอ็ดค่ะ ร้านจะอยู่ปากซอยปุณณวิถีสามสิบค่ะ เปิดบริการทุกวันนะคะ เปิด เก้าโมงถึงบ่ายสามค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ เจ็ด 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 หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะมาทานได้ค่ะ